ไปเดียวกันเลย
แต้มครับ
My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
จ๋าดูจ๋า กล่องของที่น้องอยากได้ ไม่ได้ ตกนานนี่เลย เบา นะ เหมือนมึงเนี้ย สีของผมเข้มกว่า
มึงเขียนว่าใดว่า สวัสดีครับ นานานักตกปลาทุกๆท่านครับผม วันนี้มาอยู่กับผมเช่นเคยครับโอ fishing OI ครับ <laughs> เอ่อวันนี้เราแม่ดันโลกันมาไกลหน่อยครับ <laughs> เอ่อตรงนี้มาแม่น้ำปราจีนเหมือนเดิมแล้วครับ แต่ว่าอยู่ในเขตของอำเภอบ้านสร้างครับผม อยู่แถวแถว วัดบางกระเบาครับผม นานาหลายท่าน <laughs> คงเคยมากันแล้วแหละ <laughs> แต่ว่าผมผมเพิ่งเคยมาครับ ดันโลมาไกล <laughs> ก็ดูจากสภาพหมายนะครับ นะฮะนะนะ สภาพหมายเช้าๆนี้ครับ วันนี้ก็มากับ ดันโลมากับดัตเติ้งครับ <laughs> น่ามีตัวน่ามีตัวครับผม ครับ อย่างที่เห็นนะ น่ามีไซส์ใหญ่ๆครับผม <laughs> แต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า โอเคครับ ไปดูกันเลยครับผม นี่ก็ปวดแขนแล้ว <laughs> ดันลงมาไกลแล้วเกิน โอเคครับลุยครับ
เต็มเลย เต็มเลยเนี่ย
เออเนี่ย
หมุนนิ้วดิ
ครับผมนะนะ <laughs> ตอนนี้ก็เกือบเที่ยงนะครับ โอ้มีอาการตลอดครับแต่วัดไม่ติดเลย ไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไร <laughs> หรือว่า ฝีมือยังไม่ถึง <laughs> โอเคครับ ไปลุยกันต่อครับผม ลุยครับ
เค็มจริง ไม่อร่อย
เค็มแบบว่าไม่ต้องปรุง ขนาดหนูกินเค็มอ่ะหนูยังไม่ใส่น้ำปลาเลยนะ บ๊ายบายหนูจะกวนปลาพี่แล้วนะ
จะลงไปเล่นน้ำแล้ว
น้ำดูดิ เพราะตอนบ่ายน้ำมันก็จะขึ้น
นี่ไง นี่ไงตัวกวนเงินนะนะหางแดงครับผม วันนี้ได้เล่นสามหกต่อ โล่งๆเลย เมื่อวานสวัสดิ์ก็โดนไปไหมอะไรก็ไม่รู้
จะได้มีที่พิงนั่งพิง
นะ อ๋อไว้หลัง เออใช่มันวันเนี้ย ด้านนี้ทั้งวันน่ะ ไม่ไปด้านอื่นเลยวันนี้
จะเอาตากอยู่ดิ แล้วก็แดดออกก่อนให้พี่ ได้ตากลมเมื่อกี้เว้ย แบบมันดึงหลุดสุด action ทันแล้วก็ปล่อยให้มันวิ่งออกไป
เวลามันผ่อนแรงก็ดึงกลับมา
ครับ โอ้ย
มาแล้ว
นี่เดี๋ยวบอกว่ายังกวนผมอยู่เลย
กำมังกำมังนะครับนะนะแต้มแรกครับผม
ลูกมันลูกมันเดี๋ยวแม่มันตามมา
<laughs>
ก็ดีกว่าเมื่อวานอยู่
อืมวันไปสักไกลมัน
ก็ยังไม่ได้เมื่อวานเนี่ย ปลาหายหมด
เปลี่ยน
เมื่อวาน
โอ้ยเลยนะสังขวาสเล่นหน้าน้ำเลยอาจารย์
เหยื่ออะไรเขาเนี่ยเฉพาะมันหรือเปล่า
ก็เหยื่อผสมธรรมดาเลย
เหยื่อตามร้านตกปลาทั่วไปเนี่ยแหละครับ
ซื้อมาผสมใหม่
ว่าผสมเองใช่ไหม
ครับ
ครับผม ซื้อมาผสมเก็บไว้
จับอันนู้นบ้างจับอันนี้บ้างมาใส่บ้างอันนั้นน่าจะกินอันนี้น่าจะกิน <laughs> ก็จับ
ลองทุกอย่างแล้วก็แล้ววะ
ครับก็เลยลองไปเรื่อยๆอันไหนน่ากินเอออันไหนก็ได้
มันแล้วแต่เนี่ยบางทีเหยื่อดีก็ไม่กินเนี่ยบางทีเหยื่อไม่ดีโอ้กินเอากินเอาไปวัน
ครับ มันมันว่ามันว่าไม่ได้อะแล้วแต่หมายอ่ะคือ หมายเดียวกันก็จริงแต่ มันเป็นวันบางวันก็กินบางวันก็ไม่กินนะจะบอกว่า
เป็นบางวันเข้าเข้าจังเลย
ครับจะบอกว่าเอ้ยปลากินดีนะอันอันนี้นะมันก็ไม่ใช่มันเป็นบางวัน
โอ้ย โอ้
บางวันก็ดีบางวันก็ไม่ดีอย่างเงี้ย
วันไหนปลาเข้าดีก็วันนั้นก็เหยื่อดีหน่อย
<laughs>
วันไหนปลาไม่เข้าเลยก็ เหยื่อไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ใช่ไหม
อาทิตย์อาทิตย์ก่อนนู้นน้ำมันมันไม่ค่อยดี
ดำๆค้ำๆยังไงเหมือน
มานั่งครึ่งวันมานั่ง เกือบครึ่งวัน ปลาไม่แตะหน้าดงหน้าดินก็ไม่โดนเลย
ตัวเมื่อกี้หายไปไหนแล้ววะโอ้ย
ก็ตึงมือดีอะไรตัวเมื่อกี้วะ
โอ
เดี๋ยวเก็บของกลับบ้านนะพี่
้ อีกแต้มครับผม
เก็บของกลับบ้านแล้ว รัดอยู่คนเดียวไป
เอ้ย
เดี๋ยวผมกับแม่มันพี่เก็บลูกไป เนี่ย
น้ำไหลไปฝั่งนู้น แล้วก็โยนฝั่งนี้
ไหลไหลไหลไปแล้ว
นะ
ไปแล้ว
ปล่อย ปล่อยแม่งเถอะ
อยู่แล้วนะไปคันเด็ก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 อยู่นะ
อ้าวไอ้เหี้ยไซส์ด้วย อื
ไซส์เดียวกันเลย
ไซส์เดียวกัน
ไซส์ด้วยไซส์เดียวกันเลย
ไซส์นะ ไซส์เดียวกันอีกแต้มครับนานา ไปรับทีน้อยๆไม่ได้ไง อีกแต้มครับผม กำมังน้อย อาจารย์แจ้แกดีเลยแกไม่ใช่พระนักเทศนักอะไรแต่แกพระนักปฏิบัติ
แกนักสร้าง
อืม
ดูแลวัดสร้างวัด
คน
ก็หลวงพ่อกวยเขาให้เขาบอกไว้อย่างนี้เนาะว่าถ้าอันนี้ให้มาดูแลวัดแทนแก
อืม อืม เอาให้กูมาดู
ได้ใหญ่
อีกแต้มครับ
น้ำแม่งมาหมุนอยู่ตรงผมเขาไม่รู้เลยว่าคุณแม่งปลาแดง
งั้นแหละ เอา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  จะเปลี่ยนเบียร์
มันติดตั้งนานนั่นแหละ
ครับนะอีกแต้มหนึ่งครับผม
มันน่ามันน่าจะติดตั้งนานนั่นแหละมันดึงไม่ลงเฉย
ตัวเล็กก็ตัวเล็กกว่านี้ก็ยังดึงลงนะ นะสวยๆเลย
หางดำดีไป
อืม
เออน้
ใช่น้ำมัน
ไม่ปาล์มอยู่ลำลึก
สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกทุกท่านครับผม วันนี้ก็ เป็นอีกวันหนึ่งครับ <laughs> ออกหมายติดต่อกัน เป็นวันที่สองครับ วันแรก <laughs> ไปบ้านสร้างมานี่เงียบเลยครับ วันนี้ก็มาลงแถวท่าประชุมครับ ก็พอมีตัวให้เล่นครับ <laughs> เมื่อเช้าลงไปก็ได้มาสี่ห้าแต้มครับ เป็นปลากระมังซะส่วนใหญ่ครับผม ก็ไม่รู้ว่า วันนี้จะมีไซส์มีตัวให้นานาได้ชมแบบไซส์เป้งๆหรือเปล่า <laughs> ก่อนนะครับ หมายธรรมชาติเอาแน่มันนอนไม่ได้ครับผม <laughs> ช่วงนี้อากาศก็ ค่อนข้างจะอบอ้าวครับ ฝนตกบ่อย โอเคครับ ไปลุยกันเลยดีกว่า <sighs> หลังจากแห้วมา <laughs> ลุยครับ นี่ครับนะ ปลาได้อ่อนครับผม สวยๆเลย
จะลงอันนี้มันเลย รออยู่หน้าดี
บอกแล้ว
รออันนี้มันออกจนหมด
ก็ทำได้
มันมีใช้อยู่ใช้สวยอยู่ก็มัง ไหนนั่นจะเข้ามาแล้วเร็ว
ก็ จะเข้ามาเอาก่อน มามามาโอ้อันตรายแท้ กัดค่าสวิงไม่ไหวเลย สวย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  เนี่ยครับนะ กำมังครับ นี่เลย ไซส์สี่นิ้วเลยครับ โอ้ไซส์สวยสวยสวย
ไหลไปแล้วไหลไหลไหล เดินแล้วน่ะ นี
เฮ้ย
่
มาเหมือนกัน ครับนะ นี่มาแล้วเฮ้ย ไม่น้อยหน้าแต่ตัวเล็กเล็กกว่าหน่อย
พอแล้ว หลายรอบแล้วไง
อืม
ถ่ายถ่ายถ่ายลงกลุ่มถ่ายลงกลุ่ม คุณละตู
เอาละครับ
ไม่ต้องละบอกละ
อื
บอกละ
ม เอาละครับ
บอกนี้
และแล้วมันก็มาจนได้ ไปแล้ว
อะ
โอ้ยไม่ทันแล้วเต็มเลยเป็นโทรศัพท์
กำลังจะเอารูปลงกลุ่มเลย
ไม่ทันแล้ว
สงสัยไม่อยากให้ผมได้ดอกไอ้หน่อไม้บ่ปะ เดิน
อุ้ยสร้อยเอานี้มาแล้ว ไอ้สร้อยครับผม
หายหมดอ่ะ
อืม
โอ้ย กำลังละเมอกำลังเคลิ้มๆนี่ฮะ
ไม่อยาก
อะไรอะไรก็ค่อยไปอยู่บ้าน วันนี้เอาตัวเองก่อน
เอาไปก่อน
เดี๋ยวเปียก
ข้างบนก่อน ครับผมนะนะ เอ่อตอนนี้ก็ถึงจุดสิ้นสุดของวันแล้วครับ อ่าต้องรีบกลับเลยครับฝนตกโอ้เกือบไม่ทันครับ ครับนี่ผมก็อยู่บ้านแล้ว มาดูเมนูวันนี้ฮะ เนี่ยครับผม เมนูวันนี้ครับ ง่ายๆครับ น้ำพริกปลาทอดครับผม <laughs> เอาง่ายๆกินง่ายๆครับ ก็ปลาที่ได้ก็เป็นปลาเล็กปลาน้อยครับวันนี้ ปลาที่ได้ก็เป็นปลาเล็กปลาน้อยครับ พอได้ทอดพอได้ทอด <laughs> เอ่อกะว่าจะนั่งจนถึงสี่ห้าโมงเย็นเหมือนกันครับแต่ว่า ไม่ไหวครับ ฝนใหญ่มา <laughs> ต้องรีบกลับครับ โอเคครับ สำหรับนานาท่านไหนที่เข้ามาดูใหม่แล้วก็ผมผมต้องขอฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ผมด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปครับ <laughs> สำหรับคลิปหน้าเราจะไปลงกันที่ไหนหรือที่ครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับลาไปก่อนครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ